สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ พี่กำลังจะบอกว่า วันนี้นะคะเรากลับเย็นเลยนะคะ กลับเย็นเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญ อย่างที่กี้เคยพูดเอาไว้ว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศที่มันเย็นแล้วนะคะอากาศเย็นแล้วแล้วก็ บวกกับว่าเขาเรียกอะไรนะคะ มันมืดเร็วนะคะ ทีนี้พอมันมืดเร็วเนี่ยมันเลยทำให้ เวลาที่เรากลับมาเนี่ยปกติแล้วเวลาเนี้ยมันไม่ใช่เวลาที่มันมืดนะคะมันเป็นเวลาที่ปกติ แต่เพียงแค่ว่าพออากาศมันเย็นเร็วเนี่ยมันก็ทำให้มันมืดเร็วนะคะ ดังนั้นเนี่ย เส้นทางที่เราเดินมานะคะจากทางด้านหลังที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันก็จะมีไฟอยู่ทุกคนเห็นไฟไหมคะ ไฟก็คือบริเวณ เนี่ยค่ะ เป็นไฟของทางเขาเรียกเทศบาลมั้ง ใช่ไหมคะเทศบาลหรืออะไรกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าที่กี้เคยบอกกับทุกคนว่ากี้ อยากแบบว่าไปเก็บบรรยากาศยามแบบมืดๆนะคะในบริเวณที่เวลาในตัวเมืองอยุธยาเขามีจัดงานเทศเขามีงานอะไรกันอย่างเงี้ยอย่างช่วงนี้เขามีงานมรดกโลกใช่ไหมคะ เราก็อยากจะอยู่แบบว่าให้มันเย็นหน่อยนะคะเพื่อที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนแต่ทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ย พอเรากลับเย็นปุ๊บ วันนี้กี้แค่กลับจากเวลาที่มันจะต้องกลับไปแค่เหมือนกับเลยเวลาไปแค่เที่ยวเดียวเองนะคะ ใช่ไหมคะคือปกติจะต้องกลับก่อนเนี้ยเที่ยวหนึ่ง แต่นี่คือเรากลับหลังจากนั้นเที่ยวหนึ่งดูสภาพการเดินกลับบ้านของกี้ ดูดิ เห็นไหมคะ เป็นอะไรที่บอกว่า เราจะบอกให้นะคะว่าสมัยก่อนนะคะ ที่นี่เนี่ยจะไม่มีในส่วนของไฟที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ไฟที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยเขามาติดให้ทีหลังนะคะทุกคนเห็นป่ะเนี่ยต้นเสาไฟเนี่ย คือทางเทศบาลหรืออะไรเนี่ยค่ะที่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันน่าจะเป็นเทศบาลมั้งที่เขาดูแลเขตนี้อยู่เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นคนที่อยู่ที่นี่โดยที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะ คือเราก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าคืออะไรคือยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกไงว่าวันนั้นน่ะที่ดู มันจะมีคลิปของใครอยู่อันนึงก็ไม่รู้อะที่เขาบอกว่าอะไรนะ ลูกน้องอะเขาต้องกลับบ้านไกลอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ คือกี้กำลังจะบอกว่าในต่างจังหวัดจะเป็นแบบนี้หมดนะคะคือต่างจังหวัดจะเป็นบริเวณพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยคือบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมันจะห่างกัน นะคะมันไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกว่าอย่างเช่นว่าสมมติว่า อย่างในเมืองใช่ไหมคะมันจะเป็นตึกเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้กัน แต่ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ประเภทที่แบบว่าบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมันจะอยู่ห่างกันนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่แบบกลับบ้านมืดนะคะก็จะสังเกตว่าตามต่างจังหวัดก็จะต้องมีแบบว่า ปู่ย่าตายายนะคะมาคอยรับลูกหลานของเขาเลยประมาณอย่างนี้นะคะแต่ว่าในมุมกลับกันเนี่ยอย่างที่บอกว่า บริเวณเส้นทางที่กี้กลับบ้านทุกวันนี้นะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าทางแยกเข้าโรงเรียนนะคะเส้นที่เรากำลังจะเดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นโรงเรียนแต่ว่า พื้นที่ของโรงเรียนเนี่ยมันก็จะอยู่ในเขตแค่เส้นสายในข้างในถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเส้นสายข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นประมาณเหมือนกับว่าเป็นปากทางที่โรงเรียนออกไปทุกคนนึกภาพออกไหมคือเหมือนกับว่า อย่างที่บอกว่าเวลาเราไปตามต่างจังหวัด ทุกที่นะคะเราไปตามต่างจังหวัดเนี่ย มันจะมีป้ายบอกใช่ไหมคะว่า โอเค วัดนี้โรงเรียนนี้หมู่บ้านนี้ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆนะคะพอเราเดินเข้าไปจริงๆเนี่ยโอ้โหประมาณ3 กิโลเมตรเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะก็ คือเนี่ยนะคะเวลาที่ ตอนนี้กี้กำลังเดินเดินอยู่ใช่ไหม มันทำให้กี้นึกถึงตอนไหนรู้ไหมเนี่ยทุกคนเห็นปะ คือบางจุดเนี่ยมันก็จะไม่มีในส่วนของไฟเลยดูดิมืดตึ๊ดตื้อ <laughs> โอ้ยจะบ้าตายชีวิต นะคะ คือประเด็นน่ะคือจริงๆอ่ะเราไปลงที่ปากทางได้นะคะเราสามารถที่จะเลยไปลงที่เขาเรียกปากทางของอำเภอได้แต่เพียงแค่ว่าในส่วนของอำเภอเนี่ยพอเราไปลงปุ๊บมันจะเลยจากปากทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะไปอีกประมาณสัก50 เมตรน่าจะได้หรือ100 เมตรประมาณนี้ค่ะ ไปอีก ไม่ถึงป้ายรถเมล์ดีนะคะประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยที่บริเวณตรงจุดนั้นน่ะ มันก็จะมีในส่วนของรถนะคะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบว่าเป็นวินนะคะวินแบบต่างจังหวัดแต่ว่า มันไม่ จะบอกว่าวินต่างจังหวัดมันก็ไม่น่าจะใช่นะ คือเขาก็มีแบบเป็นเสื้อวินอะนึกภาพออกไหมคะเป็นเสื้อวินสีส้มๆเหมือนอย่างในตัวเมืองเหมือนในกรุงเทพเหมือนในอยุธยาที่มันจะมีวินเป็นชื่อใครชื่อใครประมาณอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เราเลือกที่เราจะลองเดินเข้าดูว่าถ้าเราเดินจากปากทางเข้ามาในสู่โรงเรียนบางซ้ายวิทยาแห่งนี้นะคะซึ่งมันเป็นบริเวณจากปากทางมาถึงตรงเนี้ยประมาณโลกว่าๆตอนกลางวันเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นว่า มันเดินชิวๆ แต่ตอนกลางคืน โคตรละมืด <laughs> มืดมาก อันนี้คือเราเข้ามาในจุดของบริเวณสี่แยกใช่ไหมคะพอเป็นสี่แยกปั๊บเนี่ยมันก็จะมีไฟอยู่ เนี่ยค่ะมีไฟอยู่ดวงหนึ่งมีไฟอยู่ดวงเดียวนึกภาพออกไหมคะคือต้องเดินมาอย่างเงี้ยมืดตื้อๆอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฝากบอกนะคะฝากบอกถึงหน่วยงานนะคะว่าจริงๆอ่ะคุณควรจะติดไฟบริเวณตั้งแต่ปากทางเข้ามาตรงเนี้ยให้มันเยอะกว่านี้นะคะที่ว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าไอเราอ่ะ ไม่ได้เดินทุกวันหรอกนึกภาพออกไหมคะเราไม่ได้เดินทุกวันเราไม่ได้แบบใช้ถนนเส้นนี้ทุกวัน แต่แค่เราจะบอกว่าบางทีอ่ะบางคนที่เขาต้องใช้เส้นทางนี้ทุกวันถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เดินนึกภาพออกไหมคะอาจจะขี่มอไซค์ก็เถอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือความปลอดภัยที่มันควรจะต้องมี คือจริงๆในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะคะ ของในทุกๆที่ที่กี้มองว่ามันควรจะต้องมีนะคะก็จริงๆแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเลือกนายกอบตกันแล้วใช่ปะอบจใช่ปะ พรุ่งนี้เขาจะเลือกอบจกันแล้ว ถ้าเกิดเขาถามเราว่า อยากจะขออะไร พี่ก็อยากจะบอกว่า อยากให้ติดไฟให้มันเยอะกว่านี้ แต่เขาคงไม่ได้ยินเราหรอกเพราะว่าเขาคงไม่ได้มาติดตามช่อง Channel ของเรานึกภาพออกไหมคะ ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ก็พูดไปนะคะพูดไปแต่ประเด็นสำคัญคือใครจะได้ยินหรือเปล่าหรือไม่อันนั้น เราไม่รู้นะคะ คือตอนนี้กี้กำลังจะเดินเข้าไปสู่ในบริเวณของทุกคนเห็นหมาปะ นี่น่ะ เห็นปะ เห็นปะน่ะ มัน <laughs> มีหมาอยู่หนึ่งตัวหมาใครก็ไม่รู้อ่ะ หมาใครวะ เมื่อกี้มันมามองเราอยู่ใช่ไหมคือกี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะกัดหรือมันไม่กัดเราไม่รู้หรอกนะแต่ว่ามันมีมาหนึ่งตัวแต่มันก็ไม่ได้กัดเราเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากี้ไม่ได้เอาใส่แมสไง บางทีเวลาเราไปตามบางที่อะนะ ใส่แมสใส่หมวกใส่อะไรเยอะแยะตะแป๊ะไก่นะ บางทีอะ หมามันก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับเรานะ บางทีมันก็มีการแบบเหล่ๆเราเหมือนกันนะหมา แล้วก็จะบอกว่า <laughs> เข้ามาในส่วนของโรงเรียนเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าง่ายๆนะ ต้องมีการลัดเลาะ ประตูก็ปิดแล้วดูดิ ทุกคนเห็นยัง ว่า กว่ากี้จะเดินเข้ามาในบริเวณเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ยกว่ากี้จะเดินเข้ามาในบ้านในโรงเรียนในอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเดินพอสมควรเหมือนกันนะคะ บุกป่าฝ่าดงอ่ะ ดูดิ นะคะ สุดๆอ่ะ นะคะ อันนี้ไม่ได้เรียกร้องความเห็นใจนะแต่ว่ากำลังจะพูดในมุมที่ว่า คือในต่างจังหวัดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้จริงๆ นะคะมันจะเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่า ทุกคนเห็นไหมว่ามันมืดไม่มืดอ่ะ เนี่ย คือถ้ามันไม่มืดเนี่ยทุกคนก็จะเห็นหน้าดิฉันถูกไหม แต่นี้แสดงว่ามันมืด พอมันมืดน่ะมันก็เลยจะไม่เห็นหน้าถูกไหมคะ คือเขาก็มีเปิดไฟตามสไตล์ของเขาแหละอันนี้คือเราเข้ามาในเขตของโรงเรียนแล้วนะแต่ทุกคนเห็นไหมว่าดูดิ มืดเลยอ่ะเห็นปะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะใครก็ตามนะคะที่ ชอบบอกว่าเอ๊ะทำไม ไม่เห็นแบบเราแบบออกไปกินข้าวนอกบ้านกลางคืนอะไรประมาณอย่างนี้นี่แหละคือสิ่งที่กี้กำลังจะบอกให้รู้ว่า บ้านเราเนี่ยมันอยู่แบบไกลปืนเที่ยงจริงอะนะคะมันไม่ได้แบบว่า คือพูดง่ายคือมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเวลาเราอยู่ในเมืองนึกภาพไหมคะ ตอนที่เรามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะกี้ค่อนข้างปรับตัวเยอะมากนะคะ ปรับตัวค่อนข้างมากเลยเพราะว่า มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า หนึ่ง คือจะซื้ออาหารเนี่ยก็ยาก จะไปตลาดก็ยาก ถูกไหมคะแล้วก็เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ย มันก็อยู่ในพื้นที่ที่จะทำอะไรไม่ได้อย่างใจในทุกๆอย่าง แต่โอเคละค่ะเข้าใจว่าจริงๆแล้ว มันก็ควรจะต้องมีการเคารพสิทธิกันเนี่ยทุกคนเห็นปะ ขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ทุกคนไม่เห็นหน้ากี้เลยอะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันมืดมากไง นี่แหละคือสิ่งที่ คือเอาจริงๆนะคะว่ามันไม่มีแบบพื้นฐานในเรื่องของความปลอดภัย ถือว่า บางทีแบบมืดๆอย่างเงี้ย สมมุติถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในเขตของสถานที่ราชการ ตอนนี้กี้อยู่ในเขตของโรงเรียนนะ ถูกไหมอยู่ในเขตของโรงเรียน แต่ถ้าเมื่อกี้ตอนที่เราเดินออกมาจากบริเวณปากทางข้างนอก กี้จะลองทำให้ดูไงว่า ถ้ามันจะต้องเดินออกมาจาก ตรงที่เราลงรถเนี่ย แล้วเข้ามาถึงในส่วนของบริเวณก่อนจะถึงปากทางโรงเรียนเนี่ย คือระยะทางแค่โลกว่าก็จริงนะคะ แต่โคตรมืดอะนะคะ มืดมากนะคะ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คือ แหมพูดไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย เนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พื้นที่ที่มันมืดๆเนี่ย คือถ้าเป็นเรานะ เราคงเอาไฟไปติดอะนะคะ เราเอาไฟไปติดเพื่อที่จะให้มันเกิดความแบบปลอดภัยในชีวิตของ ประชาชนที่เขาอยู่ ในเขตแถวๆนี้นึกภาพออกไหมคะ คืออยู่ในบริเวณเนี้ย ทุกคนต้องใช้เส้นทางถนนทุกเส้นที่เดินเข้ามา เพราะฉะนั้นบางทีมันมืดตื้อๆอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะมืดไปขนาดไหนนะคะ นี่ขนาดกี้เดินมาจะถึงบ้านอยู่แล้วนะคะเนี่ยยังก็ยังมืดอยู่นะคะ แต่ว่าโชคดีว่าจังหวะเนี่ยโอเค ที่นี่เขามีเปิดไฟ ตามของทางโรงเรียนเขานะคะ นี่ค่ะ อยากจะบอกว่า เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ที่ถามว่าทำไมกี้ถึงแบบไม่แบบออกไปสังสรรค์เหมือนสมัยก่อนตอนที่เรายังอยู่ในเมือง นี่คือคำตอบ ว่าชีวิตการอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย มันไม่ได้ง่าย แต่ถามว่าเราจะปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ยังไง ก็ได้อยู่นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเรามีหน้าที่ที่เราจะต้องทำให้สำเร็จลุล่วง เพราะฉะนั้นบางทีก็อย่าให้ข้อจำกัดเรื่องพวกนี้มาเป็นอุปสรรคในการที่เราจะทำอะไร โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เดินเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็ ทุกคนจะได้ไม่สงสัยไงว่า เอ๊ะทำไมมึงไม่อยู่มืดๆวะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าอยู่มืดน่ะ ก็ต้องไปค้างในเมือง ซึ่งจริงๆแล้วกี้เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปค้างที่ไหนนะ คือเราอยู่บ้านเรามันสบายใจกว่าอะไรเงี้ย <laughs> หลายคนอาจจะคิดว่ามึงจะหน้ามืดไปไหนเนี่ย คือมึงพูดแทบจะไม่เห็นหน้าเลยว่าดูดิ โอเค ไปละ เดี๋ยวกี้ขึ้นบ้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัพคลิปของวันนี้ที่เราไปในส่วนของ ท้ายจรนำที่วัดพระศรีสรรเพชญให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็เป็นความรู้สึกปลื้มปิติมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปในบริเวณนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่า หลายคนนะน้อยๆที่ว่าคงมีอีกหลายๆคนแหละที่ไม่รู้ไงว่าบริเวณนั้นน่ะมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ